สวัสดีค่ะ ครอบครัวลอยสนั่นค่ะมื้อนี้เพ็ญกสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ มาชมต้นบอนสีค่ะ อันนี้ก็สิมีชื่อว่าเจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ ค่ะ ลักษณะของการใบกระดูกใบของเขาก็สิมีสีสันสวยสดใสเลยเด้อจ้ามื้อนี้เพ็ญก็สิมาบอกวิธีเคล็ดลับดีๆเนาะค่ะ วิธีใดที่บำรุงรักษาให้เขามีสีสันสดสวยแบบนี้เนาะจ้า ค่ะ ตอนนี้ใบแรกที่เขาแตกหลอดออกมาค่ะก็ยังสิมีสีแดงสดใสค่ะ สีของเขาก็สิสดใสมาแต่ใบแรกเลยเด้อจ้า ค่ะ ไปเบิ่งวิธีค่ะ เพิ่นเฮ็ดแบบใดค่ะ ค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะ เพิ่นก็สิเอาบักนาวเนาะค่ะ มาปาดเป็นแว่นๆค่ะ ปาดแบบบางแบบหนาส่ำใดก็ได้เนาะจ้า เพิ่นก็สิบาดปาดแบบแบบบางส่ำนี้เนาะค่ะ เพราะว่าเราสิใส่ต้นบอนสีของเราหลายต้น ก็สิใส่บักนาวแบบใดก็ได้เด้อจ้า แบบหน่วยน้อยก็ได้เนาะค่ะ อันนี้เพิ่นก็สิใส่แบบบักนาวหน่วยใหญ่ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นอ่าเลมอนค่ะ เลมอนหรือว่าบ้านเราเพิ่นเอิ้นบักนาวสีเนาะค่ะ บักนาวสีหน่วยใหญ่เนาะค่ะ เราก็สิเอาบักนาวสีใส่ก็ได้เนาะจ้า ค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่มีบักนาวค่ะ สามารถใส่ได้ทุกอย่างเลยเด้อจ้า ค่ะ พอเราปาดบักนาวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นสิมาให้เบิ่งสังเกตเนาะจ้า ต้นนี้ก็คือใส่มาได้ประมาณสองเดือนแล้วเนาะค่ะ ค่ะ ตรงนี้ค่ะที่ใส่มาสองเดือนก็คือกำหนดระยะเวลาเนี่ยเราต้องใส่อีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เขาก็สิเละแล้วเนาะจ้า ก็สิเปื่อยแล้วเนาะค่ะ ค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็สิเอามาใส่อีกค่ะ ต้นเงาของอ่าเจ้าบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์เนี่ยเนาะค่ะ เขาก็สิมีลักษณะสวยงามอย่างคักเลยเด้อจ้า เพราะว่าเขาได้บักนาวไปกัดสีเนาะค่ะ ค่ะ สีสันเขาก็สิสดสวยค่ะ เห็นบ่ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นต้นฮกหลงนะคะ ต้นฮกหลงค่ะ ต้นนี้เพิ่นก็สิใส่หมดเลยเด้อจ้า ใส่กระถางละสองสามชิ้นค่ะ ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นฮกหลงค่ะ เพิ่นใส่สามชิ้นเนาะจ้า ค่ะ ฮกหลง อ่า กำลังต้นน้อยๆค่ะ กำลังแตกออกสาม สามใบเนาะจ้า ค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็สิมาเบิ่งวิธีการใส่บักนาวใส่แบบใดค่ะ ก็คือใส่ง่ายๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็บีบลงไปเลยค่ะ บีบแบบนี้เลยเนาะจ้า ค่ะ แล้วก็เอาแปะๆไว้ค่ะ กดๆลงน้ำดินนะคะ แปะๆไว้ค่ะ ต้นหนึ่งเพิ่นก็สิใส่ประมาณสองถึงสามซีกเนาะค่ะ สองถึงสาม อ่า แว่นค่ะ เขาเอิ้นสองสามแว่นเนาะจ้า ค่ะ เพิ่นสิใส่แบบนี้ค่ะ เพิ่นก็สิกดๆลงไปเนาะค่ะ ถ้าต้นใดเงาหลาย ต้นไหน ต้นใดที่มันมีกอหลาย ที่แตกกอหลาย เพิ่นก็สิใส่สองถึงสามชิ้นค่ะ ตรงใดที่มีจั่งแบบว่าเป็นต้นน้อยๆค่ะ เพิ่นก็สิใส่แค่ชิ้นหนึ่งหรือสองชิ้นค่ะ ค่ะ วิธีนี้ก็คือวิธีง่ายๆค่ะ บำรุงรักษาของต้นเจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ หรือว่าต้นบอนสีที่เรามีอยู่กับบ้านเนาะค่ะ ค่ะ ใช้วิธีแบบนี้ได้เลยเด้อจ้า ง่ายๆค่ะ สีของเขาก็สิออกสดสวยแบบนี้เลยเด้อจ้า บีบลงไปเลยเนาะค่ะ หลังจากที่เราบีบเราก็กดกดกดลงไปค่ะ ค่ะ เพ็ญก็สิใส่แบบนี้เด้อค่ะสองเดือนหรือว่าหนึ่งเดือนถึงสองเดือนค่ะ เพ็ญก็สิใส่แบบนี้ตลอดเลยจ้ะถ้าเพื่อนๆท่านใดต้องการเฮ็ดแบบนี้ก็ได้เลยเด้อค่ะ เพราะว่าต้นบอนสีของเราเพ็ญก็ทดลองมากับเจ้าของเองแล้วเนาะค่ะว่าถ้าเราใส่แบบนี้เนาะค่ะ สีเขาก็สิสดใสขึ้นเด้อจ้ะสดใสขึ้นตั้งแต่แตกออกหลอดออกมาเลยเด้อค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเทคนิควิธีการง่ายๆเนาะค่ะใส่การบำรุงรักษาของต้นบอนสีของเราเนาะค่ะต้นไม้ที่เรารักเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นต้นไม้ที่เพ็ญเคยใส่แบบนี้มาตลอดทุกต้นเลยเด้อจ้าเห็นบ่ค่ะ สังเกตเบิ่งค่ะก้านของเขาก็สิมีสีแดงสดใสอย่างคักเลยเด้อจ้าเห็นบ่ค่ะ ปกติก้านเขาสิเป็นสีดำๆเนาะค่ะพอเพ็ญเอาบักนาวมาใส่ค่ะ เขาก็สิกัดสีค่ะ กัดสีให้เป็นสีแดงขึ้นเนาะค่ะ ก็คือว่า ให้สีสดใสขึ้น จากที่เป็นสีออกสีน้ำตาลเนาะค่ะ สีน้ำตาลคล้ำๆค่ะ เขาก็สิมีสีสดใสขึ้นอีกจ้า ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ เพ็ญก็เอาเทคนิคดีๆ เอาการบำรุงรักษาของต้นบอนสีของเฮามาให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดหรือว่า เอฟ ซี ท่านใดต้องการสอบถามค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยจ้า